สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel นะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาลาวเอ็กค่ะ วันนี้ลงให้กลางคืนเลยนะคะ ของพรุ่งลงให้กลางคืนเลย ไว้ลุ้นยาวๆถึงพรุ่งนี้เลยนะคะทุกคนลาว X ลาว X ก็คือบอกมามันบอ ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ ลาว X มาอยู่นะ ลาว X นะคะ ในในในตัววิ่งรูดเนี่ย เขาจะไม่มานะคะ ดูดีๆนะคะ มาตรงไหน ทุกคน ดูดีๆ เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ เขามาตรงไหน ลาวเอ็กต้านะคะ ข้ออะไร สองเจ็ดใช่ไหม นี่ หนูบอกแล้วว่า เขาชอบมาค่ะทุกคน นี่ ติดไว้นะ นี่นะคะ ลาวเอ็กนะ ลาวเอ็กซ์ต้านะคะ อืม ลาวทีวี ลาวทีวีนี่มาสี่ค่ะ รูดสี่นะคะ รูดสี่ รูดหนึ่งค่ะ เจาะไม่มานะคะ เจาะไม่มา เจาะไม่มา อ่ะ เสียงเริ่มแห้งแล้วทุกคนพูดทั้งวันเลย อันนี้คือ อัน อันนี้คือไม่มานะคะ อันนี้ อันนี้คือมาแปดค่ะ นะคะ อันนี้คือไม่มานะ มาก็คือมา ไม่มาก็คือไม่มาทุกคน ดูผลได้นะ ดูผลได้นะคะ ผลแบบ อันนี้มาค่ะ มาห้านะคะ ไม่มานะคะ มาสูตรเดียวค่ะ สอง ห้าห้าเนี่ยก็บ่ได้เนาะ โอ้ย ไปหกหกเฉย <laughs> มีบนมีบน นอยทีวีมาอะไรเอ่ย นอยทีวีนะคะ อันเนี้ยไม่มา มาหนึ่งค่ะ นะคะ แม่ อ่ะ ลาวสตาร์ สองเก้าสามเก้าสี่นะคะ สองเก้าสามเก้าสี่ สูตร สูตรนี้ไม่มา แต่นี่คือมาเด้งบนล่างเลยนะคะ ได้สี่ ได้สาม อ่า นะคะ ได้ได้ได้ อันนี้ไม่ได้นะคะ มา รอบต่อไปกันเลยนะคะ ลาว X หมดแล้ว ลาว X ต้าค่ะ หนูพูดทั้งวันนะหนูขอแห้ง แห่นะฮะ วันนี้ไม่มีเด็กมาป่วนเลย จิ้งจกไม่มาวันนี้ จิ้งจกน้อยไม่มา หายไปอีกแล้ว นี่แหละค่ะ หนูก็ไม่รู้หนูจะเน้นอะไร แต่หนูชอบ ชอบให้ติดไว้ทุกคน แต่วันพรุ่งนี้เขาต้องมาในตัวของเขาเองแล้วนะคะ นะคะ วิน วินนี่ วินนี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ ลาวเอ็กซ์ต้านะคะ ลาวเอ็กซ์ต้านะคะ ลาวทีวีเนาะ สี่ห้าหนึ่งเก้าค่ะ ตั้งใจเขียน ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ หนึ่งสองห้า ติดไว้หน่อยค่ะทุกคน นี่คือลาวทีวีนะคะ ไปหนึ่งสามศูนย์หก พันหนึ่ง เน้นนะ มีหนึ่งสามก็ต้องมีเจ็ดสามอยู่แล้ว มีศูนย์หกก็ต้องมีศูนย์เก้านะคะ มา ที่จริงหนึ่งสองไม่ต้องก็ได้ มีแต่เจ็ดสองอะไร เพราะรูดฟันรูดหนึ่งก็คือได้อยู่แล้วนะคะ แต่เราอยากจับให้อ้าฮ่าฮ่า <laughs> ตั้งใจเขียนนะทุกคน ดูไปตามใบเลยนะคะ ชอบตามก็ไม่ชอบก็ผ่านนะ ให้เพียงแค่แนวทางนะ พรุ่งนี้เช้าหนูถึงจะมาลงนี้ให้นะคะ หกสอง หกห้า หกเก้า จ้า ปากกาสีนี้แจ่มมากนะทุกคน แจ่มไหมหนูว่าแจ่มนะ เห็นแบบชัดเลยอะ แต่ว่าไอ้ปากกาที่เป็นเน้นนะจะเป็นสีส้มนะ เขาก็เลยแบบ เขาเลยไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวรอปากกาใหม่มาก่อนนะคะ เพราะว่าสีแดงหมดไปแล้วนะ เดี๋ยวสักพักต้องมีคนมาเรียก ให้กลับบ้าน ตอนนี้เพิ่งสามทุ่ม ยังไม่มีใครมาเรียกให้กลับบ้าน ถ้าสามทุ่มครึ่งเราโหมาแล้ว มาเรียก อ่ะไอสตาร์ ราวฮิสตีเนอร์พี่น้อง ไปสองห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด นี่แหละหนึ่งสองห้า มีสองหนึ่งก็ต้องมีเจ็ดสองอยู่แล้ว อันนี้ง่ายเลย นิดเดียวจบเลยค่ะ เจาะเหมือนกันเลยค่ะ ต่างแค่ตัววิ่งรูดแค่นั้นเองนะคะ อืม ลาว เอช ดี นะทุกคน อันนี้นอยทีวีนะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ อ่า อืม พอค่ะ ฮะ นอยทีวี รอบ บ่ายสองโมงครึ่ง ลาวสตาร์รอบสามโมงสี่สิบห้า ถ้าหนูจะไม่ผิด กลับก่อนกลับก่อน ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด อ่า สองห้าคือตัวเด่นทิ้งเขาบ่ได้เด้อ เรา เราไม่สามารถอัดคลิปไว้แบบเยอะๆได้นะ เพราะว่าความจำโทรศัพท์เราเต็ม <laughs> ก็เลยไปทีละคลิปละคลิป วันหนึ่งก็สิบหลายคลิปอยู่นะ เกือบสิบคลิปอยู่เหมือนกันนะ อ่า เน้นสี่ห้า สองหนึ่งนะ นั่นนะ สองหนึ่ง อืม สี่ห้านะคะ โอเค ครบ ครบหกลาวหกนอยแล้วนะคะ ลาวสตาร์ค่ะ ลาวสตาร์นะ ไปตามใบนะทุกคน ดูตามใบเลยนะคะ ทุกคนดูจบก็คือแบบ สุดยอดเก่งมาก อ่า นี่นะคะ อุตส่าห์มาฟังเราให้ตอนให้จบนะทุกคน ก็จะได้ครบหกหุ้นนะในคลิปเดียวนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ